วัสดีครับทุกคนวันนี้นายอำเภออินดี้มาอยู่ที่เขื่อนลำตะคองนี่เขื่อนลำตะคองเป็นบ้านของนายอำเภออินดี้เองนะครับบ้านนายอำเภออินดี้อยู่อำเภอสีคิ้วครับตามก็ ข่าวความเดิมตอนที่แล้วนะครับนายอำเภออินดี้เล่าถึงตอนที่ว่า พวกเรา ช่วงที่จะแข่งขันกีฬากันนะครับเราก็จะมาเก็บตัวกันใช่ไหมครับเก็บตัวก็ประมาณ 10-15 วันก็จะมี นักกีฬาทุกประเภทเลยนะมาเก็บตัวรวมกันทุกรุ่นอายุเลยตั้งแต่ม.ต้นจนถึงม.ปลายเนี่ย นะครับอาคาร เรียนที่โรงเรียนมัธยมหลวงพ่อคูณตอนที่นายอำเภออินดี้เรียนอยู่เนี่ยนะครับมันจะเป็น อาคาร2ชั้นนะครับ ตั้งในแนวทิศตะวันออกตะวันตกนะครับมันก็จะมีปีกซ้ายกับปีกขวาที่เป็นห้องโถงใหญ่มากๆเลย ปีกที่อยู่ฝั่งทางด้าน ตะวันออกจะเป็นฝั่งของผู้หญิงพักนะครับพักรวมกันเลยนะครับ ทุกชั้นปีเลยตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 อ่ะนะครับนายอำเภออินดี้ อยู่ฝั่งผู้ชายใช่ไหมฝั่งผู้ชายมันก็จะอยู่ฝั่งทางทิศตะวันตกซึ่งมัน ฝั่งทางทิศตะวันตกเนี่ยโรงเรียนของนายอำเภออินดี้เนี่ยมันติดกับวัดห้วยบงนะครับแล้วฝั่งทางทิศตะวันตกเนี่ยมันติดกับป่าช้าทุกคนติดกับป่าช้าของวัดห้วยบงนะครับพอช่วงกลางคืนเนี่ย มันก็จะ มักจะหลอกกันอ่ะจะแกล้งกันว่าผีหลอกอะไรบ้างก็จะวิ่งเฮกันแบบแล้วก็ ชอบมักจะโดนแบบครูมาดุอยู่ตลอดเลยเพราะเพื่อนๆมันชอบแบบแกล้งกันแล้วก็ วิ่งหนีออกจากห้องกันอ่ะชอบแบบเล่าเรื่องผีแล้วก็แกล้งกันอ่ะเพราะมันอยู่ตรงข้ามกับป่าช้าเลยนะครับ ก็แล้วก็มันก็มีไอ้นักกีฬาที่เป็นเด็กวัดคนหนึ่งอ่ะมันชื่อเขียวแล้วมันก็มาชอบแบบเล่าเรื่องผีของวัดห้วยบงให้ฟังอ่ะเพื่อนๆก็เลยกลัวนะครับ พอใน ตอน เข้าค่ายเก็บตัวมันจะมีคนคนหนึ่งนะ ชื่อ มันชื่อบักหยุม มันชื่อบักหยุมไม่รู้ว่า เพราะสาเหตุอะไรพ่อแม่ถึงตั้งให้ชื่อว่าบักหยุมนายอำเภออินดี้ก็สงสัยเหมือนกันไม่รู้ว่า ตอนเกิดมาเป็นหยุมอะไรหรือเปล่า <laughs> เลยเกิดมาได้ชื่อว่าบักหยุม บักหยุมเนี่ยมันเป็นนักกีฬา ฟุตบอลนะครับแล้วก็เป็นรุ่นน้องของนายอำเภออินดี้ ตอนนั้นนายอำเภออินดี้อยู่ม.4 น่าจะรุ่นน้องห่างประมาณ3 ปีแหละ บักหยุมมันเป็นคนที่แบบนอนหลับดีมากๆแล้วเพื่อนๆก็ชอบแกล้งมันอ่ะมันมีอยู่คืนนึงทุกคนบักหยุมเนี่ย มันไอในห้องใช่ไหมในห้องโถงใหญ่ที่เรานอนกันอ่ะผู้ชายนอนรวมกันอ่ะ บางคนเนี่ยเขาจะแบบนอนกับพื้นนายอำเภออินดี้ก็นอนกับพื้นแล้วก็จุดยากันยุง บางคนก็เอามุ้งมากาง บางคนก็เอาโต๊ะเรียนอ่ะทุกคนเอาโต๊ะเรียนมาเรียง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 กัน เรียงกันแล้วก็ขึ้นไปนอนทำเป็นเตียงอ่ะโอ้โต๊ะเรียนมันก็สูงนะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมล่ะเรานั่งก็อยู่ประมาณนี้โต๊ะนอนก็อยู่ เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยโต๊ะเรียนอ่ะคนก็เอาไปเรียงหลายๆตัวก็เป็นเตียงแล้วก็ขึ้นไปนอนเนี่ยบักหยุมก็เป็นคนหนึ่ง ที่แบบเอาโต๊ะเรียนมาแบบ รวมกันแล้วก็ ขึ้นไปนอนนะครับมีอยู่คืนหนึ่ง กลางดึกอ่ะประมาณเที่ยงคืนอ่ะตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะครับกลางดึกเลย <coughs> ได้ยินเสียงคนตกแบบ ตกจากโต๊ะอ่ะดังตุ๊บแบบโหตกแรงมากเลยนะดังตุ๊บอ่ะ ปรากฏว่าเป็นบังหยุม <laughs> มันเป็นบังหยุมมันตกเตียงเพื่อน <laughs> บังหยุมมันตกลงเตียงลงมา ก็ได้ยินเสียงบังหยุมเนี่ยร้องโอดโอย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 แล้วมันก็คลานขึ้นไป นอนเหมือนเดิมอ่ะแล้วมันก็นอนหลับเฉยเลยหลังจากที่มันตกเตียงอ่ะแต่ว่า ทุกคนก็ตกใจตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงบังหยุมอ่ะมันตกเตียงก็เลย นอนไม่หลับ นายอำเภออินดี้ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ พอ นอนไปแล้วอ่ะแล้วตื่นขึ้นมากลางดึกอ่ะมันจะนอนไม่หลับนะครับบักหยุมเนี่ยก็ หลับไปแล้วก็เป็นคนที่หลับดีด้วยนะครับหลังจากคืนนั้นนะไอ้เพื่อนนักกีฬาทุกคนก็แบบเคืองบักหยุมอ่ะที่ทำแบบนอนหลับอยู่ดีๆแล้วแบบตกใจตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็ นอนไม่หลับอ่ะก็เลยเคืองแล้วก็ วันต่อมาเนี่ยก็ เปิดปฏิบัติการแกล้งบักหยุมกันอยู่ตลอดเลยนะครับบักหยุมเนี่ยก็จะเป็นแบบ เป็นเป้าหมายนะเป็นเป้าหมายของแบบเพื่อนๆทุกคนที่จะแกล้งมันอ่ะเพราะว่ามันหลับง่ายมากหลับง่ายมากแล้วก็ ทำอะไรมันก็ไม่รู้เรื่องอ่ะตอนที่มันหลับอ่ะวัน มีอยู่คืนนึงก็